ไหวไหมอ่ะถบมา
ครับผมไปก็
มาไบรท์
nothing on you
เบย์ nothing
nothing on you
nothing เดี๋ยวอย่าเดี๋ยวฟันเฉาะครู
ก็
คัดแดนคัดแดน
กัดดัน
รวมๆนะฮะก็แบบว่า
เฮ้ยพี่ช่วยหา
เหมือนผมแบบ น่าจะทำเป็นแบบผู้ชาย
เนื้อเพลงผมเลยดิ
แบบทำเป็นผู้ชายหล่อๆอย่างเงี้ยเท่ๆอ่ะ
อย่างเงี้ย
แบบ ผู้หญิงแบบมีสวยทั่วโลก ก็แบบจะตามจีบใครก็ได้แต่ว่า มันอะไรวะ
เอา
แต่ว่ามันไม่มีใครเทียบมันไม่มีใครเทียบเธอได้
แต่ว่ามันอะไรวะ
ครูก๊องมันไม่มีใครเทียบเธอได้อะไรอย่างนี้ใช่ว่าเธอแบบ สุดๆแล้ว แล้วก็แบบท่อนแรปก็ความหมายก็ประมาณว่า อธิบายว่าเราเป็นคนนิสัยอย่างนี้นะอะไรอย่างนั้นประมาณนี้
คือแบบ ไม่มีใครเทียบเธอได้แล้วประมาณนี้สนุกสนุกเน้นแบบเฮฮาเลยนะ
ใช่ครับ
Nothing on you นะครับถ้าตามเนื้อเพลงถูกไหม
ครับ
ช่วงแรปเป็นไงวันครูนั่งฟังอยู่วันนี้ก็ใช้ได้นะแต่อย่าลืม dynamic ข้างหลังจำได้ปะอ่ะเดี๋ยวมาเจาะไม่เป็นไรคราวนี้ backing track มีแล้วขอหน่อยอยากฟัง
ตอนนี้คนสุดท้ายมาก no no เขาแลกมาละเยอะ
Listen ไม่ได้ ตาม